มาพบพ่อเพิ่นบ่ฮู้ว่าย่างมาแต่ไสนะสบายดีเด้อโอ้มีหยังอันนี้
เฮ็ดบด
เห็ดบด
โดย
ป๊อดพี่น้องเอ้ยยามนี่ยามเห็ดบดออกนี่เนาะ
โดย
เป็นตาอยากแท้นี่ฮะ
โดย
โอ้ไปหามาบ่นี่ฮะ
แม่น
ไปหามา
ไปหาหมูแล้วเฮ็ดเฮ็ดเอา
โอ้ ไป ไปหาหมูแหละเห็นเห็ด
โดย
โอ้พูดพี่น้องเอ้ยน้องนั่นน่ะสบายดีมื้อนี้
สบายดี
มื้อนี้หยุดเนาะบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวฝนตกแฮงพี่น้องโอ้มึงดูพายุมาฝนตกอยู่ปล่อยๆก็เลยหยุดบ่ได้ไปไสเนาะ
โดยไป
เลี้ยงหมูเมียนายโฮม
แม่น
โอ้แหละอันมันขาดไปแล้วไปหา
ไปหาโดย
แล้วไปเจอเห็ด
แม่น
ไปหาหมูได้เห็ดพี่น้องเอ้ยคนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ดเพิ่นว่านี่ไปหาหมูก็ได้เห็ดถือว่าอ๋อโธ่นี่ไปเบิ่งก่อนพี่น้องแต่พวกก็หลายเลยเนาะนี่
แม่น แม่น
โอ้จักคอนอันนี้ฮะ
ลายคอนลายกระตอ
เออหาหมูไปนำได้เห็ดพร้อม
แม่นโมงนะบ่
นี่พี่น้องเอ้ย
นะ
ล้าง
ดังไฟขึ้นพี่น้องเอ้ยควันกู้ควันคุ้มเลยอ้าวโอเคพี่น้องกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องน้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube บ่ละสายบุญคุณธรรมคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวและ เอฟ ซี ทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่ละก็ได้มาอัปเดตเนาะเฮือนชานของแม่น้องนันนาพี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอันนั้นก็มาพบพ่อเพิ่นบ่ฮู้ว่าย่างมาแต่ไสนะสบายดีเด้อโอ้มีหยังอันนี้
เฮ็ดบด
เห็ดบด
โดย
ป๊อดพี่น้องเอ้ยยามนี่ยามเห็ดบดออกนี่เนาะ
โดย
เป็นตาอยากแท้นี่ฮะ
โดย
โอ้ไปหามาบ่นี่ฮะ
แม่น
ไปหามา
ไปหาหมูแล้วเฮ็ดเฮ็ดเอา
โอ้ ไปไปหาหมูแหละเห็นเห็ด
โดย
โอ้พูดพี่น้องเอ้ยน้องนั่นน่ะสบายดีมื้อนี้
สบายดี
มื้อนี้หยุดเนาะบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวฝนตกแฮงพี่น้องโอ้มึงดูพายุมาฝนตกอยู่ปล่อยๆก็เลยหยุดบ่ได้ไปไสเนาะ
โดยไปแต่โรงเรียน
เออโอ้โรงเรียนตอนแรกบ่ได้เข้า
บ่ ไปซื่อ
เออ ไปซื่อๆไปแต่โรงเรียนครับอันน่ะ
ๆ อาจารย์บ่ได้เข้าห้อง
อืมๆๆฝนตกแน่เพิ่นก็บ่ได้มาเนาะ
โดย
พู้นทางแม่น้องแนนนาก็ได้เฮ็ดแล้วก็น้องแนนนาก็กลับมาแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หยุดงานเนาะหยุดหยุดเกี่ยวข้าวเกี่ยวนะฝนตกตกแห้งได้พี่น้องเอ้ยโอ้อ้าอ้าอ้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ไปปะทำเพื่อนน้ำบน
โอ้โธ่นี่พี่น้องน้องแน่นหน้าก็ขยันพี่น้องเอ้ยกวาดเฮือนกวาดซานแม่คำตากะไปหาหมูได้เห็ดพุ่นน่ะหาอะไรหมูนี่เอามาแต่ไสหมูนี่
หมูเมียนายโฮมันได้เขาเลี้ยง
โอ้เลี้ยงหมูเขา
โด
โอ้เรื่องเลี้ยงหมูเมียนายโฮม
แม่น
โอ้แหละอันมันขาดไปแล้วไปหา
ไปหามันลูก
แล้วไปเจอเห็ด
แม่น
ไปหาหมูได้เห็ดพี่น้องเอ้ยคนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ดเพิ่นว่านี่ไปหาหมูก็ได้เห็ดถือว่าอ๋อโธ่นี่ไปเบิ่งก่อนพี่น้องแต่พวกก็หลายเลยเนาะนี่
แม่น แม่น
โอ้จักคอนอันนี้ฮะ
ลายคอนลายกระตอ
เออหาหมูไปนำได้เห็ดพร้อม
แม่น
อ๋อโธ่คือดวงดีแท้ไปหาหมูได้เห็ดพี่น้องเอ้ย
ที่หนึ่งค่ะ
คักโพดสุดยอด
ตัดเออตัดนะ
เห็ดบดยามนี่พี่น้องฝนตกปล่อยๆสิออกแล้วเห็ดบดเนาะ
เริ่มแล้ว
อ่าตัวสิสงสัยสิได้ไปหาเห็ดบดนะพี่น้องเอ้ยต่อไป
มาอื่นว่าสิไป
มื้อสิไปอีกบ่นี่
เลย
ฮู้มันออกก็สิแฮงไปเนาะ
ไปผูก
ไปเด้อ
ไปแล้วมาอื่น
เออมื้ออื่นไปหาพี่น้องเอ้ย
เอาเครื่องน้อย
เพิ่นสิเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยนี่มาเยี่ยมยามเพิ่นกะเออนี่
มันสิเตือนเรื่องมาเหีย
พี่น้องเอ้ยสองแม่ลูกเพิ่นขยันขนาดพี่น้องเอ้ยเลี้ยงหมูเขาอีกเลี้ยงหมูเขาหั่นเลี้ยงเอาลูกมันเพิ่นว่าปันกันเพิ่นว่าเอ้า
นี่ค่ะนี่ค่ะ
น้องแนนนาแล้วก็แม่มื้อนี้ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ยมาแต่ละมื้อฝนบ่ได้ตกน่ะบ่ได้เห็นเพิ่นได้ช่วงนี้เกี่ยวข้าวมื้อนี้พายุเข้าเพิ่นเซาพี่น้องฮู้ว่าฝนตกเพิ่นก็บ่ได้เกี่ยวกันแล้วบัดนี้โจ๊ะเพิ่นว่าสิอันน่ะบ่นี่สิซอยบ่บัดนี้
เออตัดตีนมันออก
โดย
ตัดตีนออกอืมตัดตีนเห็ดออก
ตัด เออแล้วก็นึ่งเอ้า
อืมบ่ได้ตัดแก่โพดบ่ฮะ
แม่น
อืม เห็ดบดพี่น้องเอ้ยมาตัดออกพี่ คือตัดแก่แท้นะนางบ่แก่โพดบ่
บ่
บ่บ่ เออตัดตีนออกพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งน้องน้อยนาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ซอยเห็ดนะบ่ค่ำกลาง
คนก็บ่เศร้าเนาะมาไปเกี่ยวเขา
ฝนตก พี่น้องเอ้ยค่ำกลางฝนตกมื้อนี้เนาะ ฝนปล่อยๆพอดีหนาวเนาะ
ไปวานนี้ก็บ่ได้เกี่ยว
ไปวัดนี่ก็บ่ได้เกี่ยวเลย
มาแล้วตกอยู่สิฮะข้าวยังนึ่งหนึ่งคน
เกี่ยว อ๋อเกี่ยวน้อยหนึ่งเลยเศร้าติ
แม่น
อืม สองมื้อแหละกะเพิ่นวานนี่เพิ่นก็ได้หยุดได้พี่น้องเอ้ยฝนตกพุ่นน่ะเกี่ยวน้อยหนึ่งก็ผู้ที่ขนข้าวขึ้นขนข้าวตากฝนพุ่นน่ะ แล้วมื้อนี้ก็ตกแรงอีหลี อืม น้องแนนนาก็ซอยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โมงแล้วบ่
นี่พี่น้องเอ้ย
ฮะ
แรง
เพิ่นได้มาแล้วก็ให้ลูกซอยเลยพี่น้อง ซอยตีนออกก่อนพุ่นน่ะ นี่ให้เบิ่งได้มา ซอยเห็ดบดพี่น้องเอ้ย เห็ดบดก็กำลังกินนะพี่น้องเอ้ยส่ำนี้แซ่บ แกงใส่ปูใส่ปลา ขอทาอยู่ดอก
เรียบร้อย
สามโมงเลย ได้แล้วบ่สามโมง
ทางแม่เพิ่นก็ สินึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ท่ามกลางสายฝนตกอยู่ปรอยๆพี่น้องเอ้ย เนาะ ใครแต่ว่าได้บ่อนดังไฟใหม่พี่น้องเอ้ยครับ ต้นอาขาดกับเพิ่นสิมาดังอยู่นี่ โอ้ฝนแห้งๆเข้าพี่น้องเอ้ย สายฝนโปรยปลายพี่น้องเอ้ย พายุเข้า พายุฤดูหนาวแหละพี่น้องเอ้ยนี่มากับสายฝนหนาวๆ ทั้งหนาวทั้งฝน นี่ เพิ่นสินึ่งข้าวแล้วแล้วก็สินึ่งเห็ดต่อพี่น้องเอ้ย อืม ตัดภาพมาอยู่ที่น้องนันนาพี่น้องเอ้ย ก็ซอยเห็ด ตัดตีนนั่น สงสัยเพิ่นสินึ่งกินเนาะนี่สินึ่งกินบ่เนาะแม่นอันนั้นน่ะ
โดย
อ๋อนึ่งกินเนาะเมนูนึ่งเห็ด บดพี่น้องเอ้ย ฝนตกปรอยๆว่าสิออกพี่น้องเห็ดบด เพราะว่าค้อนซุ่ม พี่น้องเอ้ย เนาะ ค้อนซุ่ม น้องเล่นหน้ากับซอยเป็นเลยพี่น้องเอ้ย ดังไฟแหละพี่น้อง ลูกเป็นคนซอยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยแม่เป็นคนไปดังไฟ
แห้งไปแห้งไปเนาะ
แห้งไฟแห้งไฟพี่น้อง พี่น้อง นั่นน่ะก็จะ สิดังไฟหนึ่งเข่าบ่ทางไหน
แม่น
อืม
เอามายังน้อย
สิดังไฟหนึ่งเข่าพี่น้องพี่น้อง ดังไฟขึ้นพี่น้องเอ้ยควันโคกควันคุ้มอยู่ ทางน้องแนนนาก็สิแล้วแหละ ตัดเห็ด แม่คำตาสินึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย หลังจากไปหาหมูก็ได้เห็ดพี่น้องเอ้ย คนมันหมานเนาะ
หา ได้
เพราะว่า
ได้กิน
ช่วงนี้มันเป็นช่วงอากาศเย็นเนาะพี่น้อง แล้วก็ฝนปรอยใส่ไม้เนาะ
แม่นน้ำ แม่นน้ำหมอก
น้ำหมอกแหน่ แล้วมันเฮ็ดให้เห็ดน่ะเกิดพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่า
เป็นธรรมชาติ
เห็ด เห็ดแบบว่าเห็ดบดพี่น้อง ขอนไม้จิกส่วนหลายเนาะ
ไม่จิกไม่ห้าง
ไม้หัง อืม
มันออกหมดไม่ติวก็มันออก
ไม้ติ้วไม้หยังมันออกเบิดพี่น้องเอ้ย น้องแนนนาก็ นี่พี่น้องเอ้ย ยังซอยเห็ดยังบ่หมดแล้วอยู่
บ่ค้างหม้อหนึ่งก้อนให้เข้าในก่อน เย็นถึงยันมันแล้วอีก ไปซอยเห็ดซอยอีเน่นก่อน
เออสิไปซอยเห็ด
ให้เข้าในก่อน
สิไปซอยหั่นเห็ดก่อนพี่น้องเพิ่นว่า ซอยตัดตีนเห็ดเพิ่นน่ะเนาะ
กินนะ
ยังน้อยเดียวเนาะ สิแล้วแหละ
ข้าวนึ่ง
ช่วงนี้อาหารก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ
แม่น
ช่วงอัน
ไปกินยามนี้
ฝนตก อันน่ะหน้าหนาว
จะน้อยเฮาก็ควัดเขียดทรายเขียดอีสัง
โอ้ขวดทรายเขียดทราย
แม่น
ไปขวดเท่าใดเขียดทรายนี่
แค่เซ
แถวเซก็มีเนาะ
มี
น้อยขวดเขียดทรายพี่น้องเอ้ย
ได้ได้เขียดทรายเขียดกระตัน
แม่นจะตากบาลไว้เนาะ
เขียดกระตันเนาะ
อืม
อืม
มันลุ
มันยามหากบเด้ซะกบนี่
หน้าตามทงน้ำ
ขุดกระปูขุดอันนี้ก็ได้เนาะ
ขุดกระปูขุดอ่าขุดไปโคกขุดกบ
อื อ
โอ้มวน
เออขุดกบหั้นได้
มัน ไม่ตะ
คอยเคยไปเลยเลย
แสดงว่าการหาอยู่หากินนี่เราเราแค่อันตั้งใจไว้มื้อนี้เราสิไปหาหยังเนาะ
แม่น
มื้อนี้เราสิไปหาหน่อไม้มื้ออื่นมาเราสิไปหากบ
แม่น
มื้อฮื้อมาเราสิไปหาเขียดสลับกันไปกันมาเนาะ
ได้ แม่น
ช่วงตกหน้าแล้งก็บัดนี้แฮ่งดีแบบตกแล้งก็แล้งๆอีหลีก็
อืม
แบบว่าอยู่ในโคกในนี่มันก็สิมีพวก
พูดเขียด
เออ
เห็ดโมนี่โอ้
เขียดโม้หลาย
ตามพาง
อืม
ตามฮูจิลอจะหน่อยฮูจิลอมันจิลอบก
เออขุดจิหล่อเก่า
แม่น
ขุดเอาโลดเนาะเขียดนี่
ขุดเอามวนนี่นี่เลาะหวยนี่
น่ะอ๋อโธ่ม่วนเนาะ
ผู้ปีมันค่อยได้สองสามเทื่อห้าหกโลก็ได้
อ๋อนี่แหละวิธีการหาอยู่หากินเด้ออันนี้ก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกมาเนาะทางแม่ตู้ยู
อืม อืม
เอส เอ เพิ่นว่าให้เขาอันหาอยู่หากินแบบธรรมชาติแบบซี้แหละโอ้เพิ่นว่าอันข้าวก็บ่ได้ซื้ออันถ้าว่าเรามีข้าวมีน้ำเนาะ
ธรรมชาติ แม่น
เราหาข้าวแล้วแล้วก็หาอยู่หากินเราก็ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติเลยแบบนี้เพิ่นว่า
อันนี้เฮา
เรือนชานก็ได้แล้วเพิ่นว่าเนาะ
อืมแม่นยัง
แล้วก็อิหยังก็ได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็การหาอยู่หากินนี่มันก็
อืม
เรื่องปกติของชาวบ้านเขาเด้อ
แม่น
เนาะชาวบ้านเพิ่นก็เฮ็ดหาแบบซี้แหละเด้อ
แม่น
เนาะก็บ่มีไผดอกที่ว่าสิบ่เฮ็ดบ่หาเนาะ
แม่น
ถ้าบ่เฮ็ดบ่หามันก็บ่ได้กินเนาะซุมเจ้าก็ใช้ชีวิตปกติคือเก่าเด้อบัดนี้
หาแล้ว บ่หาก็บ่ได้กินอะไร
อืม สู้ๆเอาเด้อ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
หาเอาของกบของกินนี่
อืม
มันเกิดธรรมชาติ
โดยนี่พี่น้องเอ้ย
ยามเขียดจะนะแห้งม่วนไปหาขุดเขียดโมอยู่โคก้
โอ โดยโดยโดยเขียดโม้นี่หลายบ่เวลาเราไปขุด
โอ้หลาย
มันอยู่ในเหลิบหินอะนะ
ในอันนั้น
ดินหญ้าผาง
แม่นในพาง
อืม
มาขุด
โดยมันก็คักโพดแหล้วเนาะ
ม่วนนะยามนั้นน่ะก็ม่วนไปแนวหนึ่ง
เออ เนาะ
ยามฝนตกหากินไปแนวหนึ่ง
แสดงว่าเจ้านี่ใช้ชีวิตแบบ
แม่น
กับอ่าบ้านๆแบบว่าติดดินอิหยังแบบหาอยู่หากินมาแบบซี้ตลอดเนาะเลี้ยงลูก
แม่น
บ่มีเรือนมีชานอยู่ก็หาเนาะ
หาเลี้ยงลูก
หาอืม จนมาได้เรือนได้ชานประสบความสำเร็จก็อย่าลืมการหาอยู่หากินนี่แหละคือวิถีชีวิตชาวบ้านเลยแหละพี่น้องเนาะ
โอ้คันบ่หาสิไปหากินอีจัง
อืม อืม
เอาเข้าตลาดหาจะบ่มีเงินอันนี้อย่าว่าเฮา
อื ม
หาเงินได้เล็กๆน้อยๆหาเงินซื้อพริกเกลือ
อื
แล้วเฮาเฮ็ดได้
ม แนว แม่นแนวเราเฮ็ดบ่ได้คือว่าแหละพริกเกลือเนาะสู้ๆคือเก่าเด้อสู้ต่อไป
อืม โดย
ในเมื่อเราได้แล้วก็อันจำเป็นต้องสู้ต่อไปเพราะว่าเราได้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรือนนั่นแหละเนาะ
แม่น
ห้องน้ำห้องในพี่น้องคำว่าเรื่องของอนาคตห้องน้ำก็เนาะ
โอ้ได้เหือนแล้วก็ท่านเทวดา
เนาะ
ว้าวแม่จนดีใจ
การหาอยู่หากินเราก็ยังธรรมชาติอยู่นี่
กันบ่เอาแม่จนเป็นป่วย
อืมโดยโดย้
อันนี้โอ
จนเป็นป่วยเลยเนาะ
แม่น
มันเรื่องเรือนมันก็บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีเงิน
โอ้แม่แนวเฮ็ดบ่ได้
ร้อยล้านร้อยปลายล้านหรือว่าสี่สี่ห้าสิบล้านนี่ก็ยากแล้วเพื่อสิได้เรือนเนาะ
ว้าว ได้เงินเล็กๆน้อยๆมันบ่จบ
อืมว่าง่าย
เงิน
แป้นแอ้มแป้นปูเพื่อสิได้เข้ามาเนาะ
โอ้
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
ว้าวดอก
สายลมหนาวพัดโชยเข้ามาโอ้ยหนาวจนอยากสะบั้นพี่น้องเอ้ย
ว่า สิเฮ็ดกระทับอยู่ก็ยังมาเฮ็ดบ่ได้ผู้หญิง
เอ
เฮ็ดได้ได้ยังขอชาวบ้านก็บอกเขาเฮ็ดให้
อ อืมเฮ็ดกระต๊อบยังเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดยากเนาะ
บ่ได้เฮาเป็นผู้หญิง
ขอนำชาวบ้าน เป็นผู้หญิงพี่น้องเอ้ยอืม
เฮ็ดบ่เป็น
เออพี่น้องเอ้ยเนาะลำบากกว่าสิได้แต่ละอย่างเนาะ
เป็นไหมเป็นอันนั้นมันแม่ตัดได้
บ่แม่น เออ
แม่
เออ
เฮ็ดมันสิบ่เป็นจักสิปลูกแนวใดจักสิเฮ็ดแนวใด
แต่อยู่ไปก่อนใหม่
อืม
ไม่
ใส่อันนี้นี่นี่ใส่นี่ลูก
อืม
อ่ะ
ถอดตา
อันนี้เอาไปถิ้มบ่นี่
ไปถิม
อ๋อคือเอาไปหว่านใส่ต้นไม้คือเก่าให้มันเกิด
มันบ่เป็น
เออมันบ่เป็นบ่
ไปทิมปะอันนี้ยันมันหนาว
เนาะ อ๋อหว่านใส่แล้วมันเกิดก็โอเคเนาะ
มันบ่เป็นนี่
บ่เป็นเนาะ
คันคือเฮ็ดนางพาเฮาปลูกเออคันมีคอนอันนั้นม่วงมะม่วงคอนตีเฮาถมมันก็ได้ได้
อืม อืมเคยเฮ็ดบ่
อันนี้ เคยเฮ็ดเฮ็ดขาวฮะ
เออเฮ็ดขอนขาวตัวนั้นเนาะ
แม่นเฮาถมเอาเฟืองถมแล้วก็เฮาโหด
อืมๆ อื
แล้ว
ม
ก็โหดโหดโหดคุมือ
อืมมันน่าก็ไปเทตีนเห็ดถิ้มแล้วพี่น้อง
เอ้าบัดนี้นึ่งเฮ็ดก่อนบัดนี้ข้าวยำทนา
นึ่งเห็ดเนาะ
แม่น
อืม
นึ่งเฮ็ดก่อนลูกล้างนี่
อืม
อ้าวมีไงเฮ็ดน้อยไปนึ่งเฮ็ดก่อนแต่มันบ่เป็น
อืม
มันเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
นี่ก็เมนูนี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเมนูนึ่งพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
เอาที่ไหนเอานี่ เอามาหนึ่งตัวนี้
แม่เพิ่นนึ่งเห็ดก่อน
แล้วก็หมวยพอมัน มันใหญ่โพดมาหนึ่งนี่
โอ้
เอามาหนึ่งไอวินมาหนึ่งนี่
โอ้ มื้อหนึ่งน้อยๆนี่เนาะ
อืม
สินึ่งใส่ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้หนึ่งหวด
อืม
คันหนึ่งหมวยหนึ่งตัวนี้
โอ้
ไปเอามึงหนึ่งนี่ค่อยผัด
เออเออเออ
เอาเอาให้มาหนึ่ง
โอ้
อันนี้น้ำค่อยใส่หมวย
เนาะ สิล้างเห็ดบาดนี่
ล้าง
ล้างออก เห็ดแจ่วส้มๆแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
พริก
แซ่บอืมพริกดิบ โอ้เป็นตาอยากนำเด้ พี่น้องเอ้ย
กินซะหน่อยไม่ใช่หนึ่ง
คืนน้ำลายนำอยู่พี่น้อง
O I A R O I R O R O I R
นั่น เอาหวดมาเด้อ จังหน่อยก็ลูกจังกิน
K C B A
หวดมันเป็นไร
มันก็สินึ่งแล้ววันนี้มันก็ตอนการนึ่งแล้วพี่น้อง
หวดและหวด
ใส่ส้มบ่
ใส่แล้วถึง
ส้มยังใส่หนึ่งนะ
สมพอดี
ส้มพอดี
แม่
อ๋อพอดีพอดีเนาะบ่ต้องส้มหลาย
พอ
ส้มมักพอดีเด้พี่น้อง อืม
เอาเวียนนั่น
หน้าดอย
เอาเวียนนั่นมา
อืมพี่น้องเอ้ย ล้างสองน้ำ
สองสามน้ำพอแล้ว
อ๋อมันแยะดินเนาะ นี่พี่น้องเห็ด เห็ดยามนี่มันมันออกจากการฝนตกลินเนาะ
แม่น
ฝนตกลินฝนไปปล่อยๆสีอากาศ อ๋อหน่อไม้ก็ออกกันได้เลย
เอา
โอ้นี่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่เบิ่งสิซุ่มหน่อไม้เบิ่ง นี่ นี่หน่อไม้พี่น้อง
เอา
นี่ โอ้คักเลยพี่น้อง
มีบักอยู่ ไม่ได้
โอ้ น้ำเคยล้างหมูนี่ได้ชื่อว่าให้ไปล้างอันนี้ชอบกิน
ที่หนึ่งใส่มวยบ่หรือหวด
หวด
อืมมันสุกไวอยู่เนาะ
สุกไว้ถูก
อืมมาเบิ่งเพิ่นนึ่งก่อนพี่น้อง ตอนกันนึ่งเฮ็ดโอ้เป็นตาอยากหลายพี่น้องเอ้ย ขึ้นน้ำลายอยู่พี่น้อง
จะดัตังยิงนะมั้ง
นี่ล้างอีกน้ำหนึ่ง สามน้ำสี่น้ำพี่น้องมาล้างออก
ชอบปะเนาะ โอเคนะก็ เกิดไหม
หนังเลิก ยัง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 
แต่ มาแล้วเป็นนาง
ปุตะ
เรียเออมันจะมาหัว
นี่บาทนี่ ใส่มวยแล้วบัดนี้ พาได้หนึ่ง
เดี๋ยวจะหนักกระล่างอีก
พี่น้องเอ้ย
มันหนึ่งแล้วข้างล่าง
ก็กลืนน้ำลายเลยพี่น้องขนาดบ่ทันได้นึ่งนะนี่กลืนน้ำลายอยากเลย
กินกิน
เออมันเป็นตาแซ่บมันอ่อนๆ
อ่ะกินมา
<laughs> เนาะ
มามา
คิดภาพกินเห็ดนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมีแจ่วมีข้าวโอ้ยแซ่บนะข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ
นะ
<laughs> นึ่งข้าวใหม่ๆ
จะไปตรงเนี่ยเออ
แจ่วร้อนๆแบบ
แต่มันหมุนใส่ตรงยา
บ่อยากจะเอ่ยเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแล้วหิวข้าวเลยว่ะ
นะ
อยากเลย
อืม No, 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 ต
เศร้ามาคน
น่ะกระปิน
เอาผ้าหมอมาอัดมัน ไปเอาอันนั้นส้มกันลูกไปมาใส่ทางเทิง
เละส้ม
ไปเอาผัก
มันได้ส้ม
น้องนานากันสิไปเอาส้มพอดี
มันเคยได้เด้มันติดแล้วแล้วกันนะ
อืม พี่น้องมาก็ได้ มาต้อนรับ จักมาแต่ไสมาเจ้าบ่เนี่ย
มามาอยู่
มาอยู่นำอีก
มาอยู่นี่ตกตกการ
แล้วหุ่นพี่น้องน้องนานา
ติดอะไรได้ติดคอยฮะ
ไปเอาส้มพอดีหุ่น นี่ยอดส้มพอดีนี่ เก็บเอามาใส่เลย
ลูกที่ไปซะ
มาแหละพี่น้อง ใส่ผักเอา
โอ้ย
<laughs> มาเพิ่นทืน
ล้างก้อนลูก ไปทางเทิง
พกไว้เนาะ
แม่น
อืม
เอาน้ำมาเดี๋ยวล้างเลย
มาแล้วไปสมพอดีพี่น้อง
มาปก มัน
ปั๊บ
เรียบร้อยเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ย รอสักพักหนึ่งเพิ่นก็สิได้กินแหละพี่น้องทั้งเวลาก็สิได้ อำลาก่อนพี่น้องเอ้ย สิได้จบคลิปก่อนเนาะแต่เพียงเท่านี้เนาะ
นี่มันไม่ได้
เพราะว่า เอาไว้พ้อกันใหม่อีกครั้งหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่บ๊ายบาย